หิวเลยบอกทานข้าวหิวเลย โอ้ย อะไรติดฟันวะเนี่ย ชื่นใจแม่น ไข่เจียวหอมอร่อยด้วย แอนกินคนขายปลาหมึกไม่ได้นะลูก <laughs> ครับน้ำแรงครับ น้ำขึ้น เออเลยเออเออ เออ เออ ได้ ว่ายน้ำปอดแข็งแต่ถ้ากินเหล้าตับแข็ง แล้วใจแข็งไม่ยอมรักผมสักทีเนี่ยต้องทำไงเนี่ย <laughs> กินขนมจีนน้ำเงี้ยว <laughs> มันใหญ่เพื่อ <laughs> อ้าว โธ่ มันใหญ่ก็ไม่ได้ เป็นไงฉี่ยังหล่ออ่ะ เบ่งแทน อ๋อลพบุรีวิกฤตเหรอ ลพบุรีมันน้ำไม่น้ำอะไรนะลืมไปแล้ว มันจะอึมันจะอึ ถอนใจเหรอ อ่ะพันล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 ะ ใครอะทีเนี้ย ฮะ ใครอะทีเนี้ยจะต้องไปแก่ ฮะ <laughs> รอปลาล้ำปลาเหลือ <laughs> รอจัด รอจัดเนี่ย นี่ ปึ๊บเอ้ารัดไข่เลย <laughs> ทาสไงครับ <laughs> อ้าวเดี๋ยวมึงกลับบ้านไปนอนร้องไห้ ของเข้าเดี๋ยวถ้ามึง ไอแอน เดี๋ยวเจอพญานาคเข้าร่างกับมึงอะ ฮะ ร่างทรงพญานาค <laughs> เข้าแอน ฮะแจนจะเล่นของเหรอ มีครับประกวดความสวยงามแต่ว่าของเรามันไม่ผ่านตรงที่ว่ามันพฤติกรรมก้าวร้าวไง เข้าใจปะถ้ามันพฤติกรรมไม่ก้าวร้าวเราก็เอาไปประกวดได้ มันต้องเป็นมิตรกับมนุษย์และก็หมาด้วย <laughs> เดี๋ยวลองดู เผื่อจะติด1 ใน 3ของเขามั่ง ตอนนี้กำลังปั้นอยู่ <laughs> ไม่รู้ประกวดได้เปล่า ทะเลาะเขาไปด้วย <laughs> พญาแอนนะ โอ้พญาแอน <laughs> แอนวันนี้เจอสมบัติอะไรบ้างในแม่น้ำอ่ะ ฮะ เอ๊ ปกติแม่ชิซุกะจะมาแล้วเนี่ยแม่มะลิแม่ชิซุกะหายไปไหนเนี่ย แอบไปหาหนุ่มๆแน่เลย ใช่ปีแรกก็ต้องลงประกวดเลยใช่ไหม เดี๋ยวต้องถาม ลงประกวดไปงั้นแหละ นะ ผ่านประกวดไปงั้นแหละประกวดวันแรกไงไม่รู้ประกวดก่อนแล้วก็ค่อยแข่งลากหรือไงไม่รู้นะไม่แน่ใจ โอ้ยมันต้องฝึกยืนเตะท่าโอ้ยหลายเรื่อง ประกวดหมา เนี่ยว่ายน้ำเนี่ยได้ สัดส่วนดี มาแล้วมั้งเนี่ย น่ะเขาไปแอบคุยกับใครไม่รู้น่ะ เอาเลยเหรอ <laughs> ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้ ตอนนี้ก็ สร้างกล้ามเนื้อไปก่อนเนาะ ให้ว่ายน้ำ เอาว่ายน้ำมันจะได้ทุกส่วนหน่อย เอ้าตัวอะไรเกาะน่ะ ฮะ ผึ้งเกาะหลังแล้วนะแต่แอน มันจะต่อยเอานั่นน่ะ ฮะ เดี๋ยวเอาออกก่อน จะต่อยหนูเนี่ยดูดิ ไป <laughs> ว้ายโดนหลอก <laughs> ว้ายว้าย ว้ายแอนโดนหลอก <laughs> หลอกใจแอนสบายใจจัง เฮ้ยลุกไปดู <laughs> เร็ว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 มานี่เร็ว ใจแอนมานี่เร็ว <laughs> มา โอ้โห ว่ายอย่างนี้ทุกวันรับรอง กล้ามเป็นน้ำมัดอะ แต่หน้าเหี่ยวไปนะต้องฉีดโบท็อกซ์ <laughs> หน้าเป็นเอกลักษณ์ <laughs> ใช่ไหมแจน ไป นี่ ไป <laughs> เมื่อวานเย็นก็บอบช้ำพอแล้วนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แดกน้ำไปหลายอึก โดดลงไปเมื่อกี้แดกน้ำไปหลายอึก เห็นไหมกล้ามขาดูกล้ามขาไหม เริ่มมาละ ถ้ามันกัดสปริงโพได้นะเราจะได้ กล้ามท้องช่วงนี้ แต่มันไม่กัดเลยดิมันไม่กัดเลยดีละอย่าไปสอนให้มันกัดเลย <laughs> จาน นี่อะไร ไม้เรียวในมือสั่นเลยเห็นไหมเนี่ย ไป โอ้โห น้ำบานทีเดียว เหี่ยวแต่รอใช่ไหม ลองไม้ที่ปากนะลูก มา เฮ้ย ตายมันตาย น้ำเข้าจมูก ลักไส้กัดได้ครับ เอาหมาไปประกวดมันต้องเป็นมิตรกับมนุษย์ด้วยนะ และเป็นมิตรกับหมาในสนามด้วยนะ ไม่งั้นมันก็ไม่ผ่านประกวดเราก็ถือว่าไปเดินเล่นเฉยๆแค่นั้นเอง อยู่นานๆหน้ากล้องสุดหล่อ <laughs> แม่แจงมีความเป็นฝรั่งอะ ตาน้ำข้าวหนู พ่อแทะให้ไม้สั้นลง <laughs> โอ้ยแม่เอาไม้สั้นมันก็มองไม่เห็นนะเด็ อ้าว พร้อมยัง ดูทำหน้าตาขอดิขอไหนขอมือก่อน ขอมือก่อน เร็ว ไม่เอาไป <laughs> ไปทีน้ำบานเลยอ่ะ <laughs> เร็วกลับมาเร็ว กลับมาเร็ว เร็วดิ เร็วกว่านี้ <laughs> เอ้ยมาทางนี้ดิ ไม่อยากเหนื่อยแล้วเหรอ พ่อหนีนะ พ่อหนีไปเล่นกับน้องหมาได้ไหม ฮะ ไม่เล่นไม่เล่นไม่ไป พ่อเล่นได้คนเดียว มีน้องหมาตรงนั้นสองตัว ไม่ มานี่เนี่ยเราอ่ะมานี่ ไป <laughs> สับใหญ่เลย เอาหักแล้วนะนั่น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 ลอยแล้วเออเอาขึ้นมา เร็ว ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยมันต้องหล่อน้อยกว่าผมอยู่แล้วแอนน่ะ ตูดใหญ่มากนะ <laughs> มีบอกตูดใหญ่มาก น้ำกระจายเลย เอออย่ามานะตายนะ ตัวเล็ก ดีละไม่มา พอยังแม่ พอแล้วขอหัวใจรัวๆหน่อย แม่พอยัง ดีครับโครงสร้างดีครับขาไม่ตึง หมาขาไม่ตึงเห็นไหมขาเป็นรูป โค้งเข้ารูปถ้าขาตึงแบบคูเปอร์อะ โอเคพอละ บุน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  หล่อเลย ฮะหล่อสู้แอนไม่ได้หรอกเนาะ ไปเดินเล่นกันดีกว่าไหม ฮะ ว่าไง ไปเดินเล่นกันดีกว่าไป เดี๋ยวให้ลงไปทิ้ง อันนี้แถมนะ <laughs> ไป โอ้บอกพ่อใกล้เกินนะ แอนบอกไกลเกินนะพ่อ ไกลกว่านี้ก็ไม่ได้นะ อ่ะบอยไม่ไม่ ไม่ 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 ดีมาก ไป โอ้ย อึ๊บ เดี๋ยวทรายบาดมือพ่อ มาล้างเชือกก่อน ไปเดินเล่นกันบ้างไป ดูดิข้างบนมีอะไร ฮะเดี๋ยวสับตัวนี้ลิงก์ใหม่ก่อน โอเค มา ฮึบโอ้โหไปดูดิ ดูที่เรื่องราวเป็นไงไปกัดหมาก็ตายไม่ได้นะเจ๊นเจ็ดเค ไม่มีปัญญาซื้อเขาคืนนะ เดี๋ยวขาข้างนี้ อึ๊บไป ไงไปดูดิ ไหนไปดูดิ โอเค อันตรายน้ำลึก แม่ได้รับไอ้นี่แล้วนะพัสดุวันนี้ ได้รับพัสดุแล้ว โอ้ยเอ็งจะไปไหนแล้วบาดมือหมดแล้วเนี่ย โอ้ย มีความสุขอ่ะ จะดึงทำไมนะฮะเจ็บมือหมดแล้วเนี่ย มีมากล่องนึงครับเดี๋ยวไปเปิดให้ครับ โอ้ย โอ้ย ต้นหูกระจง <laughs> อ่อนมากไม่ได้ เคยตัว <laughs> เอาตกน้ำแล้วมั้ง ทรายยังร้อนอยู่เลยอะ ไม่ตกเลยครับเงียบกิ๊บ <laughs> ฝนเงียบกิ๊บเลย ที่นี่ที่ไหนเหรอที่นี่จังหวัดตาก <laughs> ถามแม่ทรายได้แม่ทรายเหนื่อยไหม อุ้ย หมดกัด นี่มะพร้าวเอาเปล่า อะไรอะไรก็เคยตัว อยากได้ความรักจากพ่อแอนอุ้ยแม่ อุ้ยแอบหลังนั่นแหละมีเชิมเรืองมองกลับมาด้วย ฮะ มึง มึงอายขนาดนี้เลยเหรอฮะเจ๊แอน โอ้ยมึงนี่มันสุดๆจริงๆเลยเนี่ย แหม สุดยอด สุดยอดหมามากๆยังอายอ่ะ แม่อิ่มแล้วเต็มที่ลูก <laughs> ผมสุภาพครับ <laughs> วิธีเน็ตไอดอลนะพี่ไม่ยิบ <laughs> แม่นิสิตาบอกว่า แอนยังขี้อาย โอ้ยพ่อไม่ขี้อายพ่อขี้นะ <laughs> ใช่รู้มุมด้วย ไง ไป อุ้ย <laughs> ว้ายโดนหลอก <laughs> ยี่หลอกให้โดดลงน้ำอีก ฮะ ไปเดินไป เดินไป อ่ะนี่ เอ้าไป